ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ประมุขหมาแสดงใบหน้าบึ้งตึงดูไม่เป็นมิตรเช่นกันกับกลุ่มผู้ติดตามของมัน ซึ่งทั้งหมดจ้องเขม็งมาที่เฉินเซี่ยงกับเสี่ยวชิงอย่างมาดร้าย อย่าทำขายสือประมุขเสี่ยวชิงเจ้ารู้ดีแก่ใจว่าทำไมข้าถึงมาที่นี่ ประมุขหมากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เฉินเซี่ยงคาดเดาไว้ก่อนหน้าแล้วว่าสามนิกายเซียนจะไม่นิ่งเฉยกับการตายของขุนนางระดับ3อย่างแน่นอน สามนิกายเซียนควรรับรู้ความเคลื่อนไหวของขุนนางระดับ3ทั้งสองคนและการที่พวกนางถูกส่งมาที่สำนักไทชูแห่งเมืองเทพพฤษภย่อมเป็นเรื่องที่ดีต่อสามนิกายเซียนประจำเมืองเทพพฤษภไม่มากก็น้อย เมื่อประมุขหมามาสอบถามถึงที่เสี่ยวชิงก็ตระหนักได้ว่าตนเองไม่สามารถปกปิดเรื่องของขุนนางระดับ3ได้อีกต่อไป หยุดเสแสร้งได้แล้วบอกมาว่าศพของพวกนางอยู่ที่ไหน ส่งศพของทั้งสองมาให้ข้าสร้างสาเหตุการตายเถิดเพื่อที่พวกเราจะได้หาทางออกอย่างสันติ ประมุขเสี่ยวชิงทั้งเจ้าและข้าต่างก็รู้ดีว่าควรต้องแข่งขันกันอย่างลับๆเพราะถ้าเรื่องไปถึงวังหลวงพวกเราทั้งคู่คงจะหมดสิทธิปกครองภูมิภาคแห่งนี้ ประมุขหมากล่าวโดยพยายามระงับโทสะ เป็นไปอย่างที่เสี่ยวชิงเคยพูดเอาไว้ฝ่ายปกครองสามนิกายเซียนประจำเมืองเทพพฤษภต้องการจะตักตวงผลประโยชน์ส่วนตัวจึงไม่ได้ยินดียินร้ายกับการที่ขุนนางระดับ3ถูกฆ่าสักเท่าใดนัก อย่างไรก็ตามมันยังมีประเด็นที่ทำให้ประมุขหมาต้องเป็นเดือดเป็นร้อน เสี่ยวชิงยิ้มยักไหล่ซากศพของทั้งสองแหลกเละข้าให้คนกำจัดทิ้งไปแล้วต้องขอโทษจริงๆใครสั่งใครสอนให้พวกนางหยิ่งผยองแบบนี้กันข้าทนอารมณ์ของพวกนางไม่ไหวก็เลยหนักมือไปหน่อย ประมุขมาขบฟันและตะเบงเสียงพวกนางเป็นขุนนางระดับ3แต่เจ้ากลับฆ่าพวกนางโดยไม่เก็บศพไว้ทำการอำพราง ให้ตายเถอะต่อให้เจ้าโง่งมมากเพียงใดแต่ก็น่าจะรู้ดีว่าวังหลวงย่อมต้องส่งคนมาตรวจสอบสาเหตุการหายตัวไปของทั้งสองหึ่มมเป็นเจ้าที่ทำลายความสงบสุขของเมืองนี้ เสี่ยวชิงถอนหายใจพลางกล่าวช่วยไม่ได้จริงๆใครใช้ให้เจ้าผูกขาดธุรกิจสมุนไพรและเม็ดยาจนเป็นผลให้สำนักไทชูของข้าไม่สามารถช่วยชาวเมืองได้หาซื้อเม็ดยาในราคายุติธรรม ท้ายที่สุดข้าจึงต้องขอให้วังหลวงช่วยแก้ไขสถานการณ์ เจ้าไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ก็เพราะเจ้าไร้น้ำยานี่เป็นการแข่งขันระหว่างพวกเราคู่อำนาจแห่งเมืองเทพพฤษภมันไม่ควรมีคนอื่นมาข้องเกี่ยว ประมุขมาออกอาการหัวเสียอย่างหนัก เสี่ยวชิงเม้มริมฝีปากเถียงสวนทันควันเป็นเพราะเจ้าบีบให้ข้าต้องทำแบบนั้นใครจะคิดกันล่ะว่าขุนนางจากวังจวงหลวงจะเป็นสมาชิกของสามนิกายเซียนและที่สำคัญพวกนางยังจงใจยั่วยุข้า นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ประมุขหมาแค่นเสียงฉุนเฉียวพวกนางจงใจยั่วยุเจ้าเพื่อให้เกิดความขัดแย้งเมื่อจักรพรรดินีรู้ถึงความขัดแย้งก็จะต้องปฏิรูปสำนักไทชูแห่งเมืองเทพพฤษภ เฉินเซี่ยงเคยคาดการถึงเรื่องนี้แล้วและเขาเพิ่งพูดให้เสี่ยวชิงได้รับรู้แต่แน่นอนว่ามันสายเกินไปที่เสี่ยวชิงจะแก้ไขสถานการณ์เพราะว่านางลงมือฆ่าขุนนางระดับ3ไปแล้ว เสี่ยวชิงลดท่าทีลงเล็กน้อยถ้างั้นเจ้าก็สร้างเรื่องเท็จทำให้ดูเหมือนขุนนางระดับ3ทั้งสองคนตกตายอยู่นอกเมืองซะสิ คิดอะไรตื้นๆสามนิกายเซียนในเมืองเทพแต่ละแห่งล้วนมีสายลับจากส่วนกลางสายลับพวกนั้นมีหน้าที่สืบเสาะและส่งข่าวไปยังส่วนกลางตลอดเวลาไม่ช้าส่วนกลางจะดำเนินการในเรื่องนี้บ้าจริงทั้งสามนิกายเซียนและสำนักไทชูประจำเมืองจะต้องถูกปฏิรูปใหม่ทั้งหมด ประมุขหมากล่าวมันรู้สึกโกรธจัดเพราะเสี่ยวชิงทำให้มันพลอยซวยไปด้วย เมืองเทพพฤษภอยู่ไกลจากส่วนกลางมันมีความล่าช้าทั้งการเดินทางและการส่งข่าวนั่นหมายความว่ายังมีทางออกดังนั้นเจ้าจะต้องฆ่าสายลับในสามนิกายเซียนให้หมดเสี่ยวชิงกล่าว ไม่ ข้าจะไม่บ้าไปกับเจ้าอยากทำอะไรก็เชิญข้าบอกไว้เลยว่าคนของวิหารร้อยบุปผาที่กำลังมาจะละทิ้งเจ้าอย่างแน่นอน แน่นอน พูดจบประมุขหมาก็โบกมือเรียกผู้ติดตามพวกเรากลับ ก่อนจะก้าวผ่านประตูท้องพระโรงใหญ่ประมุขหมาได้ทิ้งท้ายว่าเพราะความโง่งมของเจ้าทุกอย่างจึงยุ่งเหยิงแบบนี้จักรพรรดิดินดาราคงจะผิดหวังในตัวเจ้าหน้าดูที่สำคัญเจ้ายังทำให้นางสูญเสียดาวราศีพฤษภ ประมุขหมามองว่าดาวราศีพฤษภได้ตกเป็นของสามนิกายเซียนเรียบร้อยแล้วแต่ที่มันไม่มีความสุขนั้นเป็นเพราะสามนิกายเซียนส่วนกลางจะส่งบุคคลที่มีระดับสูงกว่ามันมาปกครองที่นี่ซึ่งทำให้ตัวมันสูญเสียอำนาจอิทธิพล หากเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นประมุขหมาจะยังได้เสวยสุขทั้งในแง่ของอำนาจและทรัพย์สินไปอีกนาน หลังจากประมุขหมาจากไปเสี่ยวชิงก็สบถเบาๆว่าตาขาวซะจริงมันทำตัวเป็นแมวเชื่องและหวังแค่ผลประโยชน์เท่านั้น เฉินเซี่ยงยิ้มและส่ายหัวช้าๆเสี่ยวชิงเจ้าแข่งขันกับชายคนนั้นมาตลอด เจ้าจะบอกว่าตนไม่หวังผลประโยชน์งั้นหรือ เสี่ยวชิงหันมาก็ยักไหล่ท่านควรจะเห็นว่าข้ามีร่างแยกอยู่มากมายมันเป็นธรรมดาที่ข้าจะต้องรวบรวมทรัพยากรจำนวนมากสำหรับการบ่มเพาะ เฉินเซี่ยงเบ้ปากเล็กน้อยเขาเดาว่าเสี่ยวชิงจะต้องยักยอกทรัพยากรไม่น้อยเพื่อที่ตนจะได้มีกองกำลังไว้ต่อสู้กับสามนิกายเซียนประจำเมืองเทพพฤษภ เมื่อพิจารณาถึงการฆ่าขุนนางระดับ3ที่วังหลวงส่งมามันก็แสดงให้เห็นว่าเสี่ยวชิงเป็นคนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวไม่หวั่นเกรงที่จะมีปัญหาขัดแย้งกับบุคคลที่มีระดับสูงกว่า ด้วยความภักดีที่ข้ามีต่อจักรพรรดินีเมื่อพระนางต้องการผู้ช่วยที่แข็งแกร่งข้าก็จำเป็นต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้เพียงพอในอนาคตที่ข้าสามารถช่วยเหลือจักรพรรดินีได้การที่ข้ายักยอกทรัพยากรเย็นเพียงสิ่งเล็กน้อยโดยผู้เชี่ยวชาญข้างพระองค์ยอมหลับตาข้างหนึ่ง เฉินเซี่ยงพยักหน้าเนิบๆปัญหาในตอนนี้ก็คือราชันภูมิภาคใกล้เคียงจะส่งใครมาตรวจสอบ เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะสามารถเอาชนะคนคนนั้นได้หรือไม่ เสี่ยวชิงถอนหายใจหากท่านเชี่ยวชาญการต่อสู้ก็คงจะดีไม่น้อยคนที่ราชันส่งมาย่อมถือเป็นฝ่ายเดียวกันกับข้าข้าจะไม่ต่อสู้กับฝ่ายเดียวกันเอง ดังนั้นข้าก็เลยต้องหวังพึ่งท่าน เฉินเซี่ยงมองค้อนทันทีข้าอยู่ในระดับที่2ของขอบเขตไทชูแล้วจะเอาอะไรไปชนะผู้เชี่ยวชาญของราชันได้ บอกตามตรงว่าข้าไม่มีปัญญาเอาชนะเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเจ้าด้วยซ้ำไป ก็จริงอย่างที่ท่านว่าหลักฐานพลังของท่านต่ำเกินไป เสี่ยวชิงพยักหน้าพี่ชายเฉินท่านจะต้องเร่งการบ่มเพาะโดยเร็วที่สุดจากที่ข้าสังเกตตัวท่านข้ารู้สึกว่าท่านน่าจะเชี่ยวชาญการต่อสู้เช่นกันบอกข้าทีสิว่าท่านเชี่ยวชาญการต่อสู้จริงๆเฉินเซี่ยงยิ้มแค่นๆข้าไม่ถึงกับเชี่ยวชาญการต่อสู้แต่ก็ฝึกวรยุทธ์ไว้ใช้เมื่อจวนตัว เสี่ยวชิงจับปลายคางน้อยๆครุ่นคิดอืมเอาเป็นว่าข้าจะพยายามถ่วงเวลาคนของราชันช่วงนี้ท่านจะต้องฝึกฝนอย่างหนักข้าจะมอบเม็ดยาส่งเสริมให้กับเพื่อให้ยกระดับหลักฐานพลังของท่านอย่างเร่งด่วน ตอนนี้เจ้าคิดยังไงกับสามนิกายเซียนของที่นี่ พวกมันควรถูกกำจัดหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม พวกบัดซบเหล่านั้นควรถูกกำจัด แม้พวกมันจะสร้างธาตุขึ้นเองโดยใช้เป็นปุ๋ยสมุนไพรแต่ในบางเวลาที่พวกมันสร้างธาตุไม่เพียงพอพวกมันก็แอบจับผู้คนไปฆ่าและใช้เป็นปุ๋ยสำหรับเรื่องนี้ข้าไม่สามารถดำเนินการใดๆเพราะถ้าข้าจะเปิดฉากโจมตีก็จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากวังหลวงเสียก่อน เฉินเซี่ยงพยักหน้าถ้างั้นข้าจะเล่นงานพวกมันเอง ข้าต้องการใช้เหยื่อสังหารเสริมสร้างความแข็งแกร่งเพื่อจะได้ยกระดับหลักฐานพลังอย่างรวดเร็ว เสี่ยวชิงต้องงุนงงกับคำพูดของเฉินเซี่ยงนางขมวดคิ้วน้อยๆ พร้อมถามขึ้นว่าพี่ชายเฉินท่านกำลังหมายความว่าต้องการใช้คนพวกนั้นเสริมสร้างความแข็งแกร่งใช่หรือไม่ แล้วมันเป็นอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นและพูดว่าแน่นอนว่ามันคือการกลืนกินพลังงานจากคนพวกนั้นและเปลี่ยนมันให้เป็นพลังของข้าโดยตรง ได้ยินเท่านั้นใบหน้าน้อยๆของเสี่ยวชิงก็เปลี่ยนสีนางพูดอย่างกระวนกระวายขึ้นว่าพี่ชายเฉินท่านไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นี่คือการฝ่าฝืนอายสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดินีสามนิกายเซียนหรือเผ่าพันธุ์ดาราทั้งหลายล้วนไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนี้ ถ้าข้าทำอย่างลับๆแล้วใครจะรู้ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอายสวรรค์ที่เจ้าอ้างถึงมีจริงหรือไม่ หรือว่ามันมีกฎพลังคอยยับยั้ง เสี่ยวชิงส่ายหน้าเกี่ยวกับอายสวรรค์มันไม่มีการยืนยันมันเป็นข้อมูลที่บันทึกไว้ในตำราไทชูสำหรับเรื่องการกลืนกินพลังงานจากสิ่งมีชีวิตอื่นแม้ว่าจะไม่มีกฎพลังคอยยับยั้งไว้แต่มันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเพราะว่าพลังไทชูส่วนใหญ่กระจุกอยู่ในมุกไทชูและไม่ว่าเจ้าของมุกไทชูจะยังอยู่หรือตายไปแล้วมันก็เป็นเรื่องยากที่จะดึง เอาพลังไทชูออกมาก็ลืนกิน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เฉินเซี่ยงถาม ตำราหลายๆเล่มได้มีการอธิบายเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าพิภพสวรรค์ไทชูไม่ต้องการให้มีการฆ่าฟันเพื่อกลืนกินพลังงานจึงได้ก่อเกิดหลักการนี้ขึ้นมานอกจากนี้ตำราบางเล่มยังระบุว่าต่อให้มีคนดึงเอาพลังออกจากมุกไทชุกทูของผู้อื่นได้สำเร็จแต่การกลืนกินพลังก็ไม่ได้มีผลลัพธ์ที่ดี เสี่ยวชิงกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าถ้าเช่นนั้นข้าจะลองดูว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ พี่ชายเฉินใช่ว่าข้าไม่ต้องการช่วยท่านในเรื่องนี้แต่ข้าถูกจำกัดการเคลื่อนไหวไม่อย่างนั้นข้าจะช่วยท่านจับตัวสาวกนิกายเซียนพวกนั้นมาให้ท่านทดลองเสี่ยวชิงกล่าว ไม่เป็นไรเรื่องนี้ข้าจะจัดการด้วยตัวเองเจ้ารอฟังข่าวก็แล้วกันเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ลึกๆแล้วเสี่ยวชิงต้องการห้ามปรามเฉินเซี่ยงเพื่อไม่ให้เขาเสียเวลาเปล่าแต่อีกใจนางก็หวังว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถกลืนกินพลังไท่ชูของผู้อื่นพร้อมกับใช้มันเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตนได้จริง หากเฉินเซี่ยงประสบผลสำเร็จก็มีแนวโน้มที่หลักฐานพลังของเขาจะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เฉินเซี่ยงขอให้เสี่ยวชิงช่วยติดต่อหนิวเชายามนี้เขาต้องการพบกระทิงหนุ่มผู้เป็นท่านอาจารย์เพื่อพูดคุยธุระสำคัญ หนิวเชาเป็นสมาชิกเผ่าพันธุ์กระทิงทองหนึ่งในสัตว์อสูรประจำถิ่นของภูมิภาคดาวราศีพฤษภซึ่งสาเหตุที่ภูมิภาคแห่งนี้ถูกเรียกว่าภูมิภาคดาวราศีพฤษภก็เป็นเพราะที่นี่เต็มไปด้วยอสูรดาราสายพันธุ์โคกระทิงหลากหลายชนิด ก่อนหน้านี้หนิวเชาเคยอธิบายว่าสัตว์อสูรสายพันธุ์กระทิงทองมีการแยกกลุ่มอาศัยอยู่ในหลายๆสถานที่ของภูมิภาคแห่งนี้โดยกระทิงทองหลายๆตัวมักเดินทางเข้าเมืองเป็นระยะๆเพื่อตัดเขาขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราหรือทรัพยากร สำหรับกระทิงทองที่อยู่กับมนุษย์นั้นถือเป็นส่วนน้อยแต่ด้วยความต้องการที่จะฝึกฝนและพัฒนาหลักฐานพลังจึงยินยอมที่จะเป็นพาหนะให้กับมนุษย์ เฉินเซี่ยงกลับมารอในที่พักของตน โดยที่หนิวเชาตามมาพบภายหลัง หลายวันที่ผ่านมาหนิวเชาได้ทำงานให้กับสำนักไทชูหลายภารกิจส่วนมากเป็นภารกิจที่มีความสำคัญจึงมีการค่าตอบแทนสูง หนิวเชาเติบโตมาจากหมู่บ้านกระทิงทองในวัยเยาว์เขามักได้ยินว่าการเข้าร่วมเป็นสมาชิกสถานฝึกฝนไทชูถือเป็นโอกาสที่หายาก ซึ่งปัจจุบันเขาได้เป็นสมาชิกสำนักไทชูเต็มตัวแล้วและมันทำให้เขารู้สึกยินดีอย่างยิ่ง ดูเจ้าสิเจ้าลูกศิษย์ตอนนี้เจ้าเป็นปรมาจารย์วิถีปรุงยาผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้ว หนิวเชาทักทายด้วยรอยยิ้มไหนลองว่ามาสิว่าเจ้ากำลังขาดเหลืออะไร แน่นอนว่าข้าจะช่วยเหลือเจ้าเต็มที่ เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าท่านอาจารย์ท่านน่าจะรู้จักสามนิกายเซียนประจำเมืองนี้ เมื่อพูดถึงสามนิกายเซียนการแสดงออกของหนิวเชาก็ดูจริงจังแน่นอนว่าข้ารู้จักข้าได้ยินเกี่ยวกับสามนิกายเซียนมานานแล้วมันเป็นสมัยที่ข้ายังอยู่ในหมู่บ้านกระทิงทองซึ่งผู้นำหมู่บ้านมักพูดถึงสามนิกายเซียนในเชิงลบ ท่านอาจารย์ข้าต้องการจับตัวสาวกสามนิกายเซียนและข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่าน เฉินเซี่ยงกล่าว เจ้าลูกศิษย์เจ้ามีเรื่องขัดแย้งกับพวกมันงั้นหรือ หนิวเชาถามขึ้น เฉินเซี่ยงยิ้มและส่ายหน้าข้าไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งกับพวกมันเพียงแต่ว่าพวกมันไม่ใช่คนดี ดังนั้นพวกเราจะต้องเล่นงานพวกมัน ท่านน่าจะรู้ว่าสมุนไพรและเม็ดยาในเมืองนี้มีราคาแพงมาก ขณะที่สำนักไทชูไม่สามารถควบคุมราคาได้ซึ่งแท้จริงมันมีสามนิกายเซียนเป็นต้นเหตุ เขาอธิบายเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเพาะปลูกสมุนไพรของสามนิกายเซียนที่ใช้เลือดเนื้อมาทำปุ๋ยเร่งโตสมุนไพร หลังจากได้ฟังเรื่องราวหนิวเชาก็สาปแช่งขึ้นว่าสุนัขพวกนี้ช่างสมมยิ่งนักพวกมันใช้ศพคนตายมาทำปุ๋ยสมุนไพรพวกมันไม่รู้สึกสะอิดสะเอียนในเวลาที่กินเม็ดยาบ้างหรือไร ท่านอาจารย์ช่วงนี้ท่านไม่ต้องรับภารกิจของสำนักไทชูมาช่วยเป็นมือสังหารให้กับข้าก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวพวกเราจะออกล่าสาวกนิกายเซียนกันอย่างลับๆเขาเคยเห็นความสามารถลอบเร้นของหนิวเชามาก่อนมันเป็นครั้งที่หนิวเชาเข้าไปชิงวิญญาณเต่าไทชูท่ามกลางฝูงสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งและหนิวเชาสามารถฉกชิงมาได้อย่างน่าประทับใจ ไม่ใช่ปัญหาว่าแต่เราจะเริ่มลงมือกันเมื่อไหร่ หนิวเชากล่าวถาม ท่านสามารถระบุตัวสาวกนิกายเซียนได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามกลับแต่สำหรับตัวเขานั้นสามารถแยกแยะสาวกนิกายเซียนได้อย่างง่ายดายเพราะพวกมันมีกลิ่นอายพลังอันเป็นเอกลักษณ์ของขุมกำลังวิหารกาลเวลาเทวสวรรค์เว้าและกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาว แม้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตามแต่เขายังสามารถจดจำเอกลักษณ์เฉพาะของพวกมันได้ดี ข้าสามารถแยกแยะได้ พวกมันมีกลิ่นอายพลังที่ค่อนข้างแปลกนอกจากนี้ข้ายังรู้สึกถึงความชั่วร้ายเมื่อเข้าใกล้พวกมัน หนิวเชากล่าวถ้าเจ้าพร้อมพวกเราก็มาลุยกันเลย เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขากับหนิวเชาพากันออกจากสำนักไทชูไปอย่างเงียบๆทางด้านของเสี่ยวชิงรับรู้ว่าทั้งสองได้ออกจากสำนักไทชูแต่ไม่ได้ส่งใครติดตามไปเพราะรู้ว่าหนิวเชาเป็นสัตว์อสูรที่ไม่อ่อนแอสมควรรับรองความปลอดภัยให้กับเฉินเซี่ยงได้ สาวกนิกายเซียนมีการปฏิบัติภารกิจอยู่ด้านนอกครั้งล่าสุดที่เฉินเซี่ยงพูดคุยกับเสี่ยวชิง นางบอกว่าสาวกบางคนได้รับคำสั่งให้จับตัวมนุษย์ไปใช้เป็นปุ๋ยสมุนไพรในเวลาที่พวกมันสร้างท่าสังเวยได้ไม่เพียงพอ ส่วนมากพวกมันจะลงมือที่นอกเมืองเพราะการที่มีคนหายนอกเมืองย่อมสืบสวนตรวจสอบได้ยาก เฉินเซี่ยงกับหนิวเชาออกไปนอกเมืองและหาที่นั่งเล่นอยู่ไม่ไกลจากประตูเมืองเมื่อถึงยามพลบค่ำพวกเขาก็เห็นสาวกนิกายเซียนไทยออกมาจากเมืองพวกมันเดินทางกันเป็นกลุ่มโดยมีสมาชิกกลุ่มละประมาณ10 คน หนิวเชาเลือกกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดซึ่งมีสมาชิกแค่5คนเท่านั้นเขาพาเฉินเซี่ยงตามรอยพวกมันไปอย่างลับๆและเพื่อไม่ให้ถูกฝ่ายตรงข้ามค้นพบเฉินเซี่ยงจึงใช้ทักษะล่องหนกับตนเองและหนิวเชามีความคุ้นเคยกับสถานที่นอกเมืองเป็นอย่างดีเพราะหลายวันที่ผ่านมาเขารับภารกิจที่ต้องเดินทางออกนอกเมืองเป็นประจำ ดังนั้นเขาจึงมีความได้เปรียบในสถานที่แห่งนี้ เป้าหมายมีแค่5คนและค่อนข้างอ่อนแอข้าลงมือเพียงลำพังก็เหลือแหล่แล้ว หนิวเชากล่าวรอให้พวกมันเข้าสู่เขตป่าเขาด้านหน้าแล้วข้าจะลงมือ ท่านอาจารย์หากท่านไม่สามารถจัดการทั้งหมดได้พวกมันจะต้องจดจำท่านได้เพราะท่านเป็นกระทิงเกล็ดทองเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างกังวลหากมีใครหนีรอดไปได้มันจะไม่ส่งผลดีต่อพวกเรา เจ้ากำลังดูถูกข้างั้นหรือ หนิวเชาหัวเราะขึ้นข้าเนี่ยนะจะปล่อยให้สวะเหล่านั้นหนีรอด นอกจากนี้การที่กระทิงทองโจมตีมนุษย์ยังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนั่นหมายความว่าต่อให้มีใครหนีรอดไปได้จริงมันก็จะไม่เป็นข้อพิรุธที่สืบสาวไปถึงสำนักไทชู หลังจากนั้นไม่นานสาวกนิกายเซียนกลุ่มนั้นก็เข้าสู่เขตป่าเขารกทึบหนิวเชาเห็นเช่นนั้นก็เผยสีหน้าตื่นเต้นพร้อมตะกุยเท้าออกวิ่งอย่างรวดเร็ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ